所有幻想色彩。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Pak Gad แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม HOK Honor of Kings Serve จีนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกาดก็จะมาเล่นเป็นน้องเสี่ยวเซียวใน skin Hello Kitty นะคะ gameplay เป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
王者相见，快乐一片。
แล้วตานี้นะคะเหมือนเราจะเจอกับน้องอัญชีลานะคะ
敌军还有5 秒到达战场，请做好准备。
ตัวแม่การฉีดนะคะ
友谊第一，全军出击！
ที่แบบ damage ก็ปึ้งซีซีก็ปังนะคะ แต่ก็ น่าจะสู้เราไม่ได้หรอกเพราะเรามันปัวกว่าอยู่แล้วปะ
闪耀着，绽放着，
มันมั่นเลยดิ
在天涯海角。
ไหนสีอันฉีลงอันฉีลานะพี่ขอโป๊กหน่อย โซ มีการเดินโยกลงโยกหลบเนาะ วิแล้วหนู up skill CC มาก่อนเลยเหรอลูก แล้วหนูจะโป๊กพี่ยังไง แล้ว ไม่โดนเดียว ไหนสิ
海风会绊脚哦。
นี่ skill ไล่ไปก่อน skill ไล่ไปก่อนไม่ให้มาเอา creep ไม่ให้มา creep โอ้ยนี่ละเริ่มแล้วล่ะ นางเวล2แล้วค่ะนางก็เริ่มแล้วนะนางเริ่ม โป๊กเราสะบัด
彩虹，
แต่ว่าเราจะหนีไปบนนะคะเพื่อไปเอา kill นะคะ
那是梦的倒影。
carry ฉันต้องเกิด support ฉันต้องจึ้ง โซะพี่แฟดมาเลยอุ๊ย นางก็แฟดหนีอ่ะน้อยมาก แต่มันก็ไม่ได้ปะ มันก็ไม่ได้ไหมคือพี่เสียไฟขนาดนี้แล้วแล้วพี่ไม่ได้เลยอ่ะ มันก็ไม่เลิศไหนสิยกไม่โดน เอางี้ เดี๋ยวพี่เข้าพุ่มเหรอ เดี๋ยวเราเจอกัน
蝴蝶结丝带装饰的礼物，
เอาสิ
你会喜欢吗？
อ้าวเห็นพี่จะโป๊กพี่เหรอก็เจอพี่เบิร์ดส่วนไปเลยน้อง
拿下一血，节奏不错，胜利已经开始朝我们招手啦！
แค่นั้นแหละ พี่ไปกลางก่อน เดี๋ยวเขาสาวพี่หายอะดี
所有人都曾是小孩，虽然只有少数人记得。
ว้ายป่ามานะคะทำเป็นเล่นแล้วอันชีลาอยู่ไหนอยู่ล่าง พี่กลับก่อนพี่เอาเลือดเพราะว่าถ้าป่าจะมายืนคุมขนาดเนี้ย พี่กลับให้ก็ได้ ไหนสิและ support เนี่ยไม่เคยจะอยู่บนหรอกไหนไปช่วย
蝴蝶结丝带装饰的礼物，
carry อีกสักแมตช์ดีกว่า
你会喜欢吗？
นะเอาให้ carry ฝั่งงงไปเลยว่าเฮ้ยอันชีลา support ปะไม่ใช่ค่ะเซียวเซียวนี่เซียวเซียวปะเซียวเซียวปะเซียวส
开始撤退。
拿下一批人头，节奏起飞。
ุดๆ
记得防晒哟。
เห็นไหมล่ะ เรามาแก๊งเมื่อไหร่อะ
闪耀着，绽放着，
ได้ตลอดเลยโคตรจะหวานอะ
在天涯海角。
พี่กลับกลางก่อนเหมือนป่าจะมาทุบกลางอยู่อย่างนั้น ไหนน้องอั้นน้องอั้นกลับมาเลยหรือยัง
敌人消失。
蝴蝶结自带装饰的礼物，
ลูก ถ้าหนูไม่กลับพี่ขออนุญาตดันเลยนะอ๋อมาละมาละมาละ
你们喜欢吗？
เฮ้ยเหมือนได้ยินปะเคยเรียกปุ๊บมาเลยเหรอโป๊กโอ้ยฉีดเลยเหรอฉีดเลยเหรออ้าว เดี๋ยวหนูจะเจอพี่ combo หนึ่ง step นะคะ และอุ้ยแล้วเพื่อนหนูมาแล้วเพื่อนหนูมาพี่ก็กลับดิ กลับเข้าป้อมดิพี่เกาะป้อมดิโอ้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  เลือดแค่นี้ เอ้ย เพื่อนจะเอาจริงเหรอเลือดเราแค่นี้เองอะ
即使你不在身边，
ไม่ได้ไม่ได้ไปเก็บเลือดหลังป้อมก่อน
我一样努力欢笑。
โซะมา พร้อมพร้อมบูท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 เวอร์ แล้วเพื่อนเราไล่เอาจนได้นะคะ โคตรจะเลิศ งั้นพี่เอาป้อมเลยละกัน
暴君降临，
你发育的比对面中单更好，
防御塔护盾消失，
对面已经瑟瑟发抖了吧？
弩车出击。
เอ้า อะไรอ่ะฉันยืนตีป้อม AFK อะไรเอ่ยงง เอา น้องฉีดขนาดนี้ ฟิกหนีไปแล้ว เอา support ระวังยกให้แล้วหนีมาได้ไหม ฟิกสวยมาก เอาละป่าฉันเปรี้ยวสุดๆเอ้ยนึกว่าจะคาป้อมมาดิ
所有人都曾是小孩，虽然只有少数人记得。
อะไรล่ะหาอันฉีอุ้ยอันอ๋อก็คือดักกันขนาดนี้ รอเพื่อนรอมาช่วยนี่เองอุ้ย หนูจะโดนพี่นะลูกหนูจะโดนพี่นะลูกฉีดเหรอฉีดเหรอเดี๋ยวเจอพี่นี่ค่ะจงกรมค่ะเดินจงกรมเดินจงกรมยังไงโซ แล้วอุ้ย
下次再见了，
ไม่เป็นไร
记得防晒哟。
ได้ 2คิว ก็ให้เขาได้ชัดดาวเถอะถ้าจะปิดเราขนาดนั้นนะคะ
敌人消失。
ไหนสิน้องอั้นไหนสิน้องอั้นน้องอั้นน้องอั้นอ้อยน้องอั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ว้าย ว้าย
Your team has destroyed a turret.
อุ้ยเกือบดีมันไม่ไล่ต่อโอ้ยจะบ้า
对面买了行招，以为这点减速就能避免被我们追着走，
รถก็แค่นี้เอง
怕是在做梦。
กลับเหอะ
开始撤退。
โซ
An enemy has been slain.
แล้วบนเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วนะคะวาร์ปไปเลย ซึ่งไหนน้องมีอะไรกันซีพี่คุยด้วย
Destroyed a turret.
แอบเมาส์กันหรือเปล่า แอบเมาส์กันแล้วไม่ชวนพี่หรอยก อันสติโซโซ double kill double kill double kill
这 波击杀 虞姬很有震慑力，对面的估计都不敢靠近了。
โป๊กหนึ่งแมท ยกไม่โดนเลยนะว้ายจ้าแอ๋จ้าแอ๋พี่โอ้โห จ้าแอ๋เกินไปปะ
套圈圈的沙滩游戏。
ดันกลางดีกว่าค่ะเหลืออีกป้อมเดียวก็จะแต่งถึงป้อมในละอุ้ยเลิศเกินน้อง คือ ออฟเลนทำถึง
所有人都曾是小孩，虽然只有少数人记得。
เอาไงดีจะไปเอา object อะไรกันไหมเนี่ยเพื่อนๆอุ้ยแต่ว่ายังไม่เกิดเลยนี่ งั้นเคลียร์ creep รอนะคะ โซโซโซ เลนล้างมีประเด็นเดี๋ยวพี่ปิดเลย ยกหนึ่งหวานไม่โดนแอม ulti มา ulti มาเพื่อนมา ulti มาเพื่อนก็มาแล้วเอายังไงไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อโซ หวานมากนี่ค่ะ เอาไงล่ะเลือดเราแค่นี้แต่เรามันใส่สุอุ้ยเอ้ย เจอพี่ยกแน่อันฉี่เจอพี่ยกสะบัดเลย กลับดีกว่าไปเติมเลือด Unstoppable
即使你不在身边，我也要努力欢笑。
เอาดากันไหม
进攻主宰。
เพื่อนเพื่อนว่ายังไง เพื่อนเพื่อนไม่ไปเลยงั้นเราก็ไม่ไปเหมือนกัน มาดันกลางก็ได้ แต่ล่างเอาอีกแล้ว ไหนสิ โซอุ้ยกะว่าจะอันติวิ่งมาช่วยเพื่อนนะคะเนี่ยนี่ช่วยจริงๆปังเอ้ยอีแก้วฟิกอีแก้ว โซ ไว้แล้วป่ามาพี่ยกและพี่กระโปกหนูเอายังไงหนูจะเล่นกับพี่หรือเปล่า อุ้ยอุ้ย ไม่นะคะมันไปโดดสแครี่เราแล้วอะ
闪耀着
อุ้ยช่วยไม่ทันน่ะ
在天涯海角。
คือมันไม่ด้อยนะเว้ยเราไม่ยอมเลยเว้ยแกมาทำเพื่อนเราขนาดเนี้ย นี่ อย่าซับไปก่อนเลยเล่ป่าไปไหนอ้าวจ้าแอ๋จ้าแอ๋
嘿嘿，赵云的人头我们就收下啦。
ลดปะ ใครทำเพื่อนเราเจ็บ
彩虹，那是梦的倒影。
ก็ทำไป เราไม่ทำอะไรหรอกเราจะเอาคิวอย่างเดียว รอเล่นนะคะรักเพื่อนนะ ช่วยเหลือสุดๆยก ได้ไหมโป๊กไปก่อน พี่ห่วงป้อมอะไรขนาดนั้นหนูขอได้เหรอป้อมเนี้ย ได้ไหม แอะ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 ไม่ให้ป้อมก็เอาคิว
一波团灭让对面见识到什么叫做实力，稳啦稳啦！
แอะแอะ
蝴蝶结丝带装饰的礼物，
ทุบป้อมค่ะ
你会喜欢吗？
ทุบป้อมค่ะ ได้ป้อมมาแล้วไปกันต่อเพื่อนไปต่อเอาไงอะเพื่อนว่าไง หนีดีกว่าเนาะเอาแต่เขาหิวให้เราแต่ไม่เป็นไรคือกลับดีกว่าอยู่กันสองคนมัน อู้เกินนู่นนู่นนู่น
那是梦的倒影。
นี่ค่ะนี่ค่ะมานี่
对面摇出了民兵之息，想减速我们不跟我们贴贴，我们偏要。
ตามพี่มา หนูเปิดเลยพี่ตามถูกโซะ
泡圈圈的沙滩游戏。
โซะ เพื่อนมาช่วยกันหน่อยเร็วเอา object บ้างอะไรบ้างได้ไหม
敌人消失了，小心一点，他们可能在埋伏我们。
เลิศ นี่ล่ะ
闪耀着，绽放着，
อุ๊ยแกเปิดกลางไม่ออกไปไวเกินไปเป้าน้อง ไม่เป็นไร everything okay ข้างบนมันเปรี้ยวเราปิดมันดีกว่า คนหรือแหนมจะน้องเปรี้ยวขนาดเนี้ยโซอุ้ย
赵云的被动能回血和免伤，
คนหรือแหนมกลัวคนหรือแหนมอ้อย
我们要速战速决。
แต่ไม่เป็นไร เพื่อนฆ่าได้ จบ
Double kill.
แล้วขยันมีประเด็นบนกันเหลือเกิน
蝴蝶结自带装饰的礼物，
เอายังไงล่ะทีนี้
你不喜欢吗？
เพื่อนฆ่าได้หนึ่ง มาหาพี่มาช่วยละจอเนี่ย โต๊ะ ไม่ได้อะไรเลยนอกจากป้อม ก็เก๋อยู่ปะก็ได้ป้อมไหม เอาอีกสักป้อมไหม ไม่ได้คีบหมดนะคะ กลางดีกว่าเลิศเลิศ
那是梦的倒影。
กลางดีกว่าเลิศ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 ปะเลิศปะอุ้ยแล้วกระโดดใส่นี่แล้วอ่ะอ้อย มิน เป็นอะไรมากปะวะ แล้วเพื่อนไล่ตบสะบัด
请求集合，请求集合。
โอเครวมกลุ่มได้เลยเอ็นได้เลยจบได้เลยมา
那是梦的倒影。
ไหน
回防高地。
จะแอ่ไหม จะแอ่ไหมไม่โดนฟิวคูไงไม่ให้มันเดินกลับ จบได้เลย จบได้เลย
漂亮，我们队完成经济反超啦，继续稳扎稳打。
เลิศสะบัด Victory ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาถึงจบเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะหวังว่าวันนี้จะ enjoy กันนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมา